กว่าจะทำขายกว่าจะปล่อยลูกค้าได้ก็เก็บรายละเอียดเยอะเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆอันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดพวกยางแท่นเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับยางแท่นเครื่อง สี่ตัว ก็จะมีเฟือง balance อีกนะครับ สตาร์ทตอนเครื่องเย็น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 มีอาการเสียงดังนะครับ ยังไม่แตกแต่มันคลอนละบิดได้เลยนะครับตัวนี้จะบิดหลวมเลยนะครับ กับ Alphard นะครับดูภายในกัน ดูภายในหรือหมดเลยนะครับนี่แหละ รถแต่ละคันกว่าจะขายได้กว่าจะ ปล่อยลูกค้าได้นะครับก็ต้องทำให้เนียนทำให้จบทำให้สมราคาที่ลูกค้าซื้อไป นะครับ คอนโซลก็เอาไปหุ้มลายไม้ก็ไปทำใหม่นะครับพูดง่ายๆทำใหม่ทุกจุดเก็บรายละเอียด ทุกจุดนะครับพวกผ้าเบรกช่วงลงช่วงล่างน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอรอประกอบอ่ะอันนี้ยางแท่นเครื่องเปลี่ยนหมดละนะครับแล้วก็ เฟือง balance ก็เปลี่ยนใส่ไปแล้วเฟือง balance นี่ก็เบิกศูนย์ของแท้เลยนะครับ เบิกศูนย์ของแท้น้ำมันเครื่องก็ ถ่ายให้ใหม่
เมื่อไปถึงเสถียรภาพเหยื่อทำงานผิดกฎหมาย โดยเฉพาะการโทษในระดับปัจจุบัน
เฟือง balance ก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ
ต้องลดลงควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงเวลาที่เหมาะสม
เฟือง balance ประกอบเข้าไปแล้วอันนี้อ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
ไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไป
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ทางเศรษฐกิจในไทยเป็นไปได้น้อยมาก เพราะระบบการเงินยังมีเสถียรภาพ
น้ำมันเกียร์ก็ได้ออกมาแล้วอย่างเน่าเลยนะครับ ดู มีแต่ ความสกปรก เราเปลี่ยนกรองเกียร์ไปด้วยนะครับ